ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ทำพิธีการบวชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการเข้าโบสถ์เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูหลวงพี่กัน นี่นะครับหลวงพี่ปื้มเรา นะพี่ปื้มนะครับ ตรงไปเลย นี่ก็ทำการเข้าโบสถ์นะครับ นี่น้องดาวนะครับ เห็นหลวงพี่ นี่ครับ มีคนเอามาอยู่บนบ่ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้หลวงพี่เข้าไปทำพิธีนะครับ พอตอนเสร็จแล้วนะครับ
ครับ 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 เอา เอา บนสูงไปพระเอ้ เอาจังจัง เอา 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 ครับ เอาบน มาแบบพ่อกับแม่มาพาลูกมามา
ดาวกลับไป
ครับดาวกลับแล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน
เอา เอา
ลูกไปกลับ
แล้วเราจะมีหน้าที่
แม่พาแม่ เดี๋ยวแม่
อันนี้ก็ บวชเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราไปรับหลวงพี่นะครับ
ก็ติดไม่น่าต้องพูดเท่าละ
ต่อไปก็เป็นการปล่อยทานนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวบอกทาน
นี่นะครับพระปื้มแล้วพี่ปื้มของเรา
ไม่ยิงเปี้ย มึงได้จะบาท
เงียบ
บอกกันได้จะบาทโอเค เออ เห็นบอก
ตอนนี้ก็เป็นการใส่
บ้านไม่ไก่
เคยเนี่ยใส่บาตรพระเคยเคยเนี่ยนะ ใส่ย่ามเงินใส่ย่ามครับ เงินทำขวัญพระใหม่นะครับ แต่มาเฮียเจมาที่กล้องหัวเราให้พี่กูนำ
ไปเอาสามโต๊ะปุ่น
เป็นไรมันบีบหนวดอีก
เป็นตะคิว
ขี่นกขี่ใส่หัว
นี่แหละครับดวงดีแล้ว จะมีโชค ถึกแล้วถึกแล้วถึกเลขแล้ว
สามตัวนะครับพี่ แล้วไป ใกล้จะหมดไปเงินน่ะสามตัวตรงครับพี่สามตัวตรง
บ่หมดเป็นดอกเงิน
โอ้ยขายผมหนังขึ้นดีกว่า ที่เป็นลูกน้องข้าแล้ว
โยนโยน
อย่าลืมกูได้อย่าลืมกูได้ทุกไปอ่ะ หลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าไปเขาไปหาดู แล้วคนหนีจากที่รถ
มาทางนี้แบ่งกินมาทางนี้
เอาเดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วไป
เอาหัวแดดของผมก่อน นี่ผีมาเก็บ
มึงไปเก็บให้กูก่อนเร็ว
ไปคือกันแล้ววะไปไปกันแล้ววะ
อย่านั่งเขาลงเขาลุก
เด็กน้อยหางยืนนั่งลง นั่งแล้ว นั่งลงยืนยืนลง
ต้องมานั่งเก็บของ
ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอา
อย่าไหลออกมาพี่เจ้า
ได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาได้ก็เอาบ่ได้ก็เอา
เดี๋ยว ที่จริงอะโยนมันต้องเอาแต่มึงไอ้เตี้ย
เออมันโตเอาจังนา คอยกันคอยคอยลูกเด้อคอยด้านคอยล่ม ได้ทั้งไหนก็เอาได้ก็ นึงสิ่งรักกันได้ แต่ว่าอาได้อยู่
เจ้ากระตายไปทั้งที
คือว่า
ตกเลยสิกวด
มันแห้ง
ได้ล่ะเออ บ้านไหนล่ะต้นตื่นพูดล่ะของเต็มเลย
โยนเอาไปไกลสองรอบอยู่ ไปนี่เด็กแล้วก็โยนไป อีนั่งน้อยไม่อีนั่งน้อยนอกก็เอาไว้อยู่
บ่เอาไว้เงี้ย
บ่ เดี๋ยวใจเลขใจเลข
มึงยิ้มแน่บักหนู ยิ้มแน่
มีอยู่กระดาษทิชชู่อยู่
ไปเด้อไปเด้อไปไทยไปไทย
มี
อาตาบอกย้อนย้อนมาพี่ย้อนมาไกลๆเนี่ยนั่น
บอกไม่เนี่ย
ย้อนไกลๆพี่แม่ ย้อนไกลๆพี่แม่ ย้อนไกลๆพี่แม่
วัดมาจากโบสถ์ ใส่เสียงไปเจ้านี่ ต้องใช้เสียง เจ้าว่าได้เท่าตา